ท่านต่อไปค่ะคุณนางจากกรุงเทพนะคะ จะถามเรื่องของป้าที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะ สวัสดีค่ะคุณนางคะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณถนอมสวัสดีคุณเอค่ะ
ป้านางอายุเท่าไหร่ละป้าครับ
ค่ะ
หกสิบสี่จ้ะ
หกสิบสี่ปี ป่วยเป็นมะเร็งใช่ไหม
อ่าเป็นมะเร็งตัดตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็สุขภาพดีแล้วใช่ไหมครับแล้วทีนี้เห็นว่ามีอาการบวมที่แขนเหรอ
แล้ว ค่ะสุขภาพดีแต่พอดีวันที่ห้าเมษาติดโควิดอะค่ะแล้วทีนี้ก็พอรักษาตัวที่บ้านแล้วพอกินยาวิฟาเวียหมดได้สามวันมันก็เกิดอาการบวมทั้งตัวค่ะ
อืม
อืม
แล้วทีนี้ก็ไปหาหมอที่ภูมิพล
บวม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะป้าครับ ป้าครับ
เขาก็ให้ยามาแล้วก็ตอนนี้เหลือเหลือแขนข้างเดียวอะค่ะแขนขวา
ป้า
มันจะบวมไม่ยอมยุบอะค่ะ
อืม ป้านาง
จ้ะ
ช่วยตอบตามที่ถามก่อนนะ
จ้ะ
ว่าตั้งแต่เป็นโควิดตั้งแต่เดือนเมษายนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็บวมทั้งตัว
จ้ะบวมทั้งตัว
แล้วก็รักษามาเรื่อยๆมาจนกระทั่งเหลือแขนยังบวมอยู่ใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
อืมไม่แล้วหมอว่าไงมันเป็นเพราะอะไรยังไงป้า
อ่าก็ไปภูมิพลตอนแรกเขาก็บอกว่า อ่า ตรวจดูข้างในหมดเลยตับไตไส้พุงอะไรดีหมดแต่แขนนี่ไม่รู้สาเหตุเขาว่าอย่างเงี้ยค่ะ
เวลากดแล้วมันบุ๋มไหมบวมเนี่ย
ตอนตอนแรกๆบุ๋มค่ะตอนนี้ไม่บุ๋ม
อ้วนหรือเปล่ามาป้า
ก็ ก็
เฮ้ เฮ้ไม่บุ๋มนี่แสดงว่าถ้าไม่บุ๋มนี่อ้วนเลยนะ
ไม่ไม่บุ๋มไม่บุ๋ม ถ้างั้นบุ๋มแล้วกันถ้าบุ๋มเป็นอะไรคะ
ถ้าบุ๋มก็มันไม่มันก็ต้องผิดปกติอะ
แล้วกันถ้างั้นยอมไม่บุ๋มแล้วกันยอมอ้วนดีกว่าอย่างนั้นอ่ะ
เราไม่บุ๋มนะ เออ เออ
เออไม่บุ๋มค่ะอ้วนอ้วน
แต่ว่าสองข้างมันไม่เท่ากันใช่ไหมคุณป้า
ใช่ค่ะใช่ข้างขวาไอ้ข้างซ้ายปกติค่ะ
อืมแล้วมันบวมถึงไหนบ้างปลายแขนหรือว่าถึงไหล่
ถึงถึง
นี่บวมจริงๆ
หรือตรง
ถึงแขนแขนแขนขวาทั้งแขนนะคะ
นะเนี่ย
แล้วหมอเขาวินิจฉัยว่าไงอ่ะป้า
ต้นแขนเลย
อ่าหมอผ่าตัดไปหาเขาเขาก็บอกว่า มันตอนแรกเขาให้ยาแก้อักเสบมากินนะคะแล้วก็กินยานั้นก็ไปหาครั้งที่สองเขาบอก ก็ไม่มีอะไรเขาก็ว่าอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าหมอที่ที่มันเป็นขึ้นมานี่คือติดโควิดแล้วกินยาวิฟาเวียได้หมดได้สามวันน่ะมันมันเริ่มอาการเป็นนะคะเขาก็บอก
อืม
ค่ะ
ไม่รู้เขาก็พูดเงี้ยค่ะ
เป็นผลจากยาไหมอะป้าถ้างั้น หมอว่าไงหมอหมอที่ภูมิพลฮะ
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ก็คิดว่าเป็นยาโควิดแต่เพราะปกติตัดมาตั้งห้าแปดมันก็มีมันก็ไม่ได้บวมอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะมันก็ปกติดี
ป้าบอกว่าตอนป้าคุณป้าบอกว่าตอนแรกตอนที่หลังจากกินยารักษาโควิดไปตั้งแต่เมษายนนั้นบวมทั้งตัวเลยฉุเลยบวมแบบบวมเหมือนบวมน้ำไหมป้าหรือบวมแบบยังไงอ่ะ
ประมาณนั้นนะคะแล้วแล้วเขาก็ให้ยาแก้บวมน้ำมา
อืม
ก็กินแล้วทีนี้มันก็ยุบหายไปเหลือแขนนะคะ
แล้วเจ็บไหม เจ็บไหม
อ่ามาตอนนี้มันเริ่มปวดอะค่ะแล้วก็ชาที่เท้า
โอ้ ใครม
มีชาด้วีย
วิธีแนะนำบ้างเพราะว่าหมอที่ไปรักษาอยู่ก็ยังแก้อาการบวมตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม เขาให้ยาอะไรมาทานเพื่อแก้ปัญหาล่ะครับป้าตอนนี้
ตอนเขาให้ยาไอ้ขับปัสสาวะมาห้าเม็ด แล้วก็ก็ไม่ได้ให้เขาบอกไม่ไม่นัดแล้วนะป้าอะไรเงี้ยเพราะว่าข้างในดีหมดหาสาเหตุไม่ได้แล้วทีนี้ก็ไป
อืม
ธรรมศาสตร์อีกทีนึงธรรมศาสตร์ก็บอกว่าป้ากินยามันน่าจะหลอดเลือดขยายแล้วไปอุดตันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อ
แล้วทีนี้เขาก็ให้ยามา
ืม
ป้าก็กินยาตอนแรกก็ยุบลงนิดนึงแต่นี่ก็เหมือนเดิมอะค่ะ
อือฮึ
อืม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 
โอ้โฮ น่ากลัวเลยเนาะ กิน
จ้ะ
ทีมงานพอจะถามคุณหมอพรเทพเราได้ไหมทีมงานติดต่อคุณหมอหรือเปล่าครับ
ยาแล้วมีเอฟเฟกต์ขนาดเนี้ย
เออหรือใครที่พอจะมีแนะนำใครที่มีประสบการณ์ตรงนี้เอ๊ดูทาง
บวมแบบ
เฟซบุ๊ก ให้หน่อยเนาะช่วยแนะนำคุณป้าด้วย
ได้ค่ะ คือเห็นลักษณะแล้วเนี่ยเหมือนคนเป็นโรคไตเลยเนาะ ขาบวมแขนบวมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ก็ไม่เป็นนะใช่ไหมป้าก็ตรวจหมด
ไม่เป็นไม่ได้เป็น
ไม่เป็นค่ะเขาตรวจดูแล้วไม่เป็นนะคะ
แล้ว อืม
อืมเนี่ยพยายามหาอยู่ ไม่มีพี่ ท่านไหนคิดว่าพอจะมีความรู้ด้านนี้ เห็นขาแขนแบบนี้แล้วคิดว่าเป็นอะไรนะคะ ลองดูค่ะ
อืม
แนะนำกันเข้ามาได้
นะฮะ
อืม
อ่าเมื่อกี้บอกทีมงานว่าประสานคุณหมอไว้ก่อนไม่ได้ประสานคุณหมอเหรอ อืม เดี๋ยวคุณป้าดูรายการไว้นะป้านะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวถ้ามีใครแนะนำข้อมูลดีๆนะครับหรือว่ามีคุณหมอท่านไหนเดี๋ยวจะตอบคุณป้าทางโทรทัศน์นะป้านะ
จ้าจ้าจ้า
อ่ารักษาแบบประคับประคองไปก่อนนะครับคุณป้าครับ
จ้า
อืมสวัสดีครับ
อืม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ่อขอความรู้จากคุณหมอพรเทพศิริวนารังสรรค์นะครับคุณหมอครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณถนอมคุณเอ
อาจารย์พรเทพ ค่ะ
ครับรบกวนนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับมีคุณป้านางนะครับบอกว่า คือป้านี่เคยรักษาโรคมะเร็งมาจนกระทั่งหายแล้วล่ะนะครับแล้วก็เมื่อเดือนเมษายนก็เป็นโควิดนะครับแล้วก็กินยารักษาปรากฏว่าพอกินยารักษาตั้งแต่นั้นมาก็ตัวบวมทั้งตัวเลยจากบวมทั้งตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นกินยาที่โรงพยาบาลที่หมอจัดให้แต่ปรากฏว่าตอนนี้เหลือแขนบวมข้างเดียว นะครับแล้วก็หมอก็แก้ไม่ได้ว่าอาการบวมนี้มันมาจากสาเหตุอะไรตรวจดูตับไตไส้พุงอะไรทุกอย่างดีหมด ดีจนกระทั่งหมอบอกว่าบวมเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ต้องมาแล้วนะ
เออ เพราะว่าทุกอย่างดีหมด
คือว่าส่วนอื่นดีหมดแล้วไม่ต้องมาโรงพยาบาลแล้วนะ
คือ คุณหมอจ่ายยา
เหลือแต่เนี้ยแก้ไม่ออกแก้ไม่ได้ตอนนี้นะครับ
จ่ายยาขับปัสสาวะให้
เออ
ค่ะ
นะครับก็เลยปรึกษาคุณหมออาจารย์หมอพรเทพว่าพอจะมีช่องทางแนะนำให้ป้าเขาปฏิบัติตัวยังไงมันอันตรายไหมถ้ายังคงบวมอยู่หรือจะต้องทำยังไงดีครับคุณหมอครับ
คือปกติการแพ้ยา ที่ได้ไปเนี่ยมันจะชั่วคราวเมื่อหยุดแล้วมันก็จะดีขึ้นไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องยาแน่นอนนะ
ครับ
ทีนี้สาเหตุที่เขาบวมอยู่เนี่ยมันเป็นได้สองอย่าง คืออันที่หนึ่งก็เกิดจากเชื้อโควิดเขาเนี่ยมันไปโจมตีเส้นเลือดที่แขนเขาข้างนั้นอ่ะนะ
ครับ
ทำให้เส้นเลือดมันอักเสบตลอดเวลาแล้วก็อาจจะติดตันแล้วก็ระบบน้ำเหลืองมันมันไหลกลับไม่ได้อันนี้อันนี้
อืม
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากที่เขาเรียกว่าลองโควิดนะลองโควิดมัน
ครับ
อืม
เกิดขึ้นได้ทุกทุกระบบ ทีนี้อีกสาเหตุหนึ่งเขาเป็นมะเร็งเต้านมใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วข้างข้างที่บวมในข้างเดียวกับเต้านมที่เขาเป็นมะเร็งหรือเปล่า
เออไม่ได้ถาม
แล้วมะเร็งเขาลุกลามขนาด
อืมถ้าข้าง ถ้าสุ คือตอนนี้มะเร็งบอกว่ารักษาหายแล้วครับคุณหมอครับหลายปีแล้ว
ทางนั้นก็ไม่ใช่จากมะเร็งลุกลามที่ ทำให้ต่อมน้ำเหลือง ของแขนด้านนั้นอ่ะมันมันระบบน้ำเหลืองมันถูกทำลายไป
ครับ
ถ้าถ้ามะเร็งมันยังหายไม่สนิท หรือหายแล้วต้องไปตรวจหาว่ามะเร็งมันมีการลุกลามขึ้นมาใหม่หรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันเป็นข้างเดียวแขนที่เต้านมเป็นมะเร็งต้นแหกด้านสมมติอ่ะเป็นมะเร็งเต้านมข้างขวาแล้วแขนข้างขวาบวมนี่ เป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดได้จากสาเหตุที่มะเร็งเขาลุกลามไปที่บริเวณต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้เนี่ยทำให้ระบบน้ำเหลืองมันไม่ไหลเวียนอุดตันมันก็จะบวม
อืม ค่ะค่ะ
อืม
ดังนั้นก็มีสองทางครับก็คือหนึ่ง เป็นไปได้ก็คือเกิดจากเชื้อโควิดเนี่ยครับก็เป็นลองโควิด
ครับ
ซึ่งจะต้องใช้เวลาในการรักษา แต่ก็ยังดีกว่าถ้าเป็นมะเร็งลุกลามนะ
ครับ
เอ๊ะงานนี้เนี่ยผมว่าคงจะต้องไปขอพบหมอมะเร็งครั้งนึงถามไม่แน่ชัดว่า
อืม
มะเร็งในขั้นของเขาเนี่ยมันหายขาดจริงหรือเปล่าต้องตรวจให้ให้ละเอียดว่ามันเริ่มกลับมาเป็นใหม่หรือเปล่านะแล้วตอนนั้นรักษาไงก็ไม่ได้ข้อมูลผมอะ
อืม
ว่ารักษาด้วยยากระจายเป็นในขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามถ้าไปถึงขั้นสามแล้วมันก็ไม่หายแน่นอนเพราะว่ามันก็กระจายไปตามต่อมน้ำเหลืองบริเวณใกล้เคียงของของเต้านมครั้งนั้นแน่นอนแล้วมันก็จะทำให้
อืม
ต่อมน้ำเหลืองมันอุดตันได้ไอ้ไอ้ท่อน้ำเหลืองนะ ก็ก็นี่แหละ
งั้นเดี๋ยวถามถามป้าโดยตรงเลยครับคุณหมอครับคุณป้ากลับเข้ามาในสายนะครับป้าป้านางครับ
คือ อ่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ป้า
อ่าคุณ
ป้านางไปตรวจมะเร็งครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
ครั้งสุดท้าย เมื่อเมื่อเดือนไอตรวจอัลตราซาวด์นมเมื่อเมื่อปีปีที่แล้วนะคะแล้วก็เดือนตุลาที่จะถึงนี้ก็จะตรวจอีกข้างหนึ่งอะค่ะ
อ่าโอเค ไม่ตอนนี้เนี่ยที่แขนที่เป็นเนี่ยมันข้างเดียวกับที่เราเป็นมะเร็งเต้านมหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ตัดแล้วอะค่ะตัด
แล้ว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  การที่เราเป็นมะเร็งเต้านมครั้งที่ผ่านมาเนี่ยหมอว่าอยู่ใน เอ่อ
ขั้นที่สองค่ะ
อะเท่าไหร่นะขั้นไหนนะ
และขั้นที่สองค่ะ
ระยะที่สองใช่ไหม
จ้า
แล้วมันไม่ได้ข้ามไป ออกนอกไปจนถึงต่อมน้ำเหลืองนะไม่มีนะ
เออไม่ค่ะแต่มันมันเพราะไอ้ข้างนี้ตัดตัดเต้านมปีห้าแปดอะค่ะกันยาห้าแปดแล้วก็
อ่ะ โอเค
เมื่อหก หกสามอ่ามามันมันมาขึ้นเป็นจุดเล็กๆข้างซ้ายอะค่ะแต่แต่ไม่ได้ตัดแต่กว้านออกแต่แขนข้างซ้ายไม่ไม่ได้ไม่ได้บวมอะค่ะ
โอเคก็แสดงว่ามะเร็งมันข้ามจากข้างขวามาข้างซ้ายมันถึงมาเจอ มันก็จะไม่เจอนะแต่นี้ ตอนที่ตัดข้างขวาออกเนี่ย อาการแขนบวมเคยมีไหมเพราะว่ามันอาจจะมีการตัด
ไม่มีค่ะไม่มี
แล้วมีการตอบตัดต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้ออกด้วยหรือเปล่า
เขาก็บอกว่าเขาเลาะอะค่ะอาจารย์หมอบอกว่าเลาะออก
ครับโอเค ก็เป็นไปได้ว่าเขาเลาะออกไปหมดนะแต่ว่าการเลาะต่อมน้ำเหลืองออกเนี่ยทำให้ระบบน้ำเหลืองมันอาจจะไหลเวียนไม่ดีนะ
จ้ะ
ฉะนั้นเอ่อเป็นไปได้ที่ป้ามีแขนขวาบวมเนี่ยมันจากสาเหตุจากการที่ผ่าตัดเอาเต้านมข้างขวาออกแล้วก็เลาะ
จ้ะ
ต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้ออกไป ก็เลยทำให้การไหลเวียนน้ำเหลืองมันไม่ดีเท่าที่ควรนะนะ แล้วก็ทีนี้มามาเป็นโควิดเนี่ยการแพ้ยาเนี่ยมันไม่อยู่นานแล้วครับ
จ้ะ
ยาที่ให้ไปก็ไม่มีอาการแพ้ที่แขนอย่างเดียวด้วย
จ้ะ
มันน่าจะแพ้ทั้งร่างกายนะ
จ้ะ จ้ะ
เอ่อแขนแขนขวาที่บวมนี่เป็นไปได้สองอย่างหนึ่งก็คือเป็นอาการหลังโควิดที่เชื้อโควิดมันไปที่ระบบ
จ้ะ
น้ำเหลืองกับเส้นเลือดแขนขวานะ อันนี้อันนี้อาจจะหายได้ถ้า
จ้ะ
นี่เป็นมากี่วันกี่เดือนแล้วเนี่ย
เป็นตั้งเมษาค่ะสิบสามเมษาค่ะ
แล้วบวมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
รวมตั้งแต่ตั้งแต่วันที่สิบสามเมษามาค่ะแต่เป็นโควิดวันที่ห้าเมษาค่ะ
เออแล้วแล้วแล้วก็เป็นตั้งแต่แขนบวมตั้งแต่วันที่ห้าเมษาเลยใช่ไหมห้าสิบสามเมษา
ไม่ค่ะวันที่สิบสามค่ะหลังจากกินยาวิฟาเวียหมดค่ะ
โอเค ถ้าอย่างนี้อย่างนี้ก็คือมันเป็นไปได้ว่าหลังจาก เราเป็นโควิดมาได้เจ็ดวันเนี่ยมันมีอาการที่มันโจมตีเส้นเลือดตรงนั้นด้วยที่เราอ่อนแอที่เรา มีระบบน้ำเหลืองที่ถูกคว้านออกไปนะ มัน
จ้ะ
อืม
ก็คงจะเกี่ยวข้องกับมะเร็งด้วยแต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับยาแน่นอนเพราะว่ายาจะไม่มีอาการ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมคุณหมอนิดนึงที่คุณป้าไม่ได้พูดก็คือว่าป้าบอกว่าตอนที่พอ พอป้าเป็นโควิดนะครับแล้วก็กินยารักษาแล้วก็ตอนแรกป้าบอกว่าบวมทั้งตัวใช่ไหมป้า
ใช่ค่ะ
เออบวมทั้งตัวและต่อมากินยาก็หายบวมเหลือแต่แขนข้างเดียวที่ยังไม่ยอมหายเนี่ยครับคุณหมอครับ
คือแขนข้างเดียวที่บวมเนี่ย ไม่น่าจะเป็นผลจากแพ้ยาแล้วเพราะแพ้ยามันก็จะหมดไป ถ้าเราหยุดยามันก็จะหายไปอาการแพ้นะ แต่อาการที่บวมทั้งตัวกับบวมที่แขนข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย
จ้ะ
มันก็เกิดจากเชื้อ ไวรัสโควิดได้เช่นกันนะนะ ก็เป็นอาการลองโควิดนะครับ
จ้ะ
ทีนี้อาการลองโควิดเนี้ยเนี่ยมันจะไม่หายขาดถ้ามันโจมตีแล้วมันทำให้เส้นเลือดเรามัน
จ้ะ
อ่อนแอ แล้วก็มีการอักเสบตลอดเวลาเนี่ย ตรงนี้เนี่ย การรักษาเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการรักษาตามอาการและฟื้นฟูนะคงไปหาหมอหมอเขาคงจะพยายามขับน้ำออกจากร่างกายเราเพื่อให้
จ้ะ
แขนมันยุบบวมนะแต่มันคงจะได้เท่านั้นเองนะทีนี้ผมอยากจะแนะนำป้าไปหานักกายภาพบำบัดนะเพื่อ โดยบอกเขาด้วยว่า ป้าได้ไปหานักกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลไหม
มีมีค่ะมีแต่แต่ยังไม่ไม่ได้ไปหาค่ะ
ต้องไปหาเลยนะแล้วให้เขาสอนท่าที่จะกายบริหารเพื่อ ลดทำให้การไหลเวียนของน้ำเหลืองดีขึ้นนะ
จ้ะจ้ะ
ของแขนข้างนั้นนะนะ และก่อนอื่นตอนนี้ป้าก็ใช้
จ้ะ
มือเนี่ย นอนหงายแล้วกำแบกำแบกำแบนะ
จ้ะ
วันหนึ่งได้ได้ชุดหนึ่งสักสามสิบครั้งไปทำไปเรื่อยๆว่างก็ทำว่างก็ทำนะ
จ้ะ
พยายามจะทำบ่อยๆก็แล้วกันกำแบกำแบเนี่ยนะ
จ้ะ จ้ะ
อืม
นั่งก็ทำนอนก็ทำกำแบกำแบนี่ไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อให้กล้ามเนื้อมันรีดเอาน้ำเหลืองกลับเข้ามาสู่ร่างกายเราไม่ไปค้างอยู่
จ้ะ
อืม
ที่แขนเราครั้งนั้นนะนะแล้ว
จ้ะ
ขอขอแนะนำให้ไป พบหมอกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลที่เรารักษาอยู่โรงพยาบาลอะไรครับ
โรงพยาบาลภูมิพลค่ะ
เออนั่นแหละเขามีนักกายภาพบำบัดบอกว่าแขนระบวมน่าจะ
อืม
เป็นจาก ระบบน้ำเหลืองของแขนขวามันมันอุดตันเดี๋ยวเดี๋ยวหมอก็คงจะมี
จ้ะ
วิธีการกายภาพบำบัดที่จะลดการบวมของแขนลงได้นะ
แล้วแล้วที่เท้าชาแล้วก็ปวดแขนนี่มันก็อันนี้ใช่ไหมคะหมอ
มันมันปวดแขนด้านไหนครับ
ปวดแขนด้านด้านที่มันบวมเนี่ยค่ะแล้วก็เท้ามันจะชาล่ะค่ะ
เอาเท้าชาเป็นมาก่อนโควิดหรือเปล่าล่ะ
ไม่ค่ะเป็นตอนเนี้ยตอนที่ปวดแขนเนี่ยค่ะแต่เป็นเป็นเมื่อเมื่อเดือนเดือนนี้แหละค่ะที่มันเริ่มเป็นชาเมื่อก่อนก็ก็แขนบวมเฉยๆไม่ชาค่ะ
อ่าโอเคถ้าถ้าแขนชานี่ก็ เลือดลมไหลเวียนไม่ดี
จ้ะ
จะต้องไปออกกำลังกายบ้างนะเดินบ้างไหมวันเนี่ยเดินได้สักห้าพันเก้าถึงหมื่นเก้าได้ยิ่งดี
ปั่นจักรยานแบบนี้ได้ไหมคะอาจารย์ปั่นจักรยานที่อยู่กับบ้านน่ะ
วันหนึ่งจะเดิน เออได้แต่มันสู้เดินไม่ได้แต่แขนชาขาแขนชาเดินดีกว่าเพื่อให้
โอ้ จ้ะ จ้ะ
ไหลเวียนดีขึ้นนะการทรงตัวด้วยปั่นจักรยานก็ได้ครับต้องทุกวันนะ หนักสลับช้านะครึ่งชั่วโมง
จ้ะ
ทุกวัน
จ้ะ แล้ว
หนักสลับช้า
แล้ว คุณหมอคะตอนนี้มันจะมีอาการหนึ่งก็คือแบบคอแห้งแล้วก็แบบ
นะ
กินอะไรเข้าไปเหมือนกับจะอาเจียนนะคะแล้วก็เหนื่อยง่ายนะคะ
อ่าอันนั้นเขาเรียกว่าอาการหลังโควิดทั้งหมดที่ป้าพูดให้ผมฟังเนี่ย เป็นอาการหลังจากติดโควิดทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าลองโควิดนะ
จ้ะ
อาการอ่อนเพลีย กระหายน้ำแห้ง ถ้าเส้นเลือดตรงเวนคอมันไม่ทำงานเส้นมะเร็งไอไอโควิดมันไปทำลายระบบ การอักเสบของทำให้เส้นเลือดตรงนั้นอักเสบมันก็จะคอแห้ง
อ๋อจ้ะ
แล้วก็เสียงแหบถ้าไปตรงไหนแขนขาชามันก็หมดอ่ะ
จ้ะ
นี่นี่ประมาณสามเดือนแล้วยังไม่หายนี่ก็แสดงว่ามัน มันมันจะต้องเรื้อรังแล้วล่ะนะ
จ้ะ
แล้วก็เราก็ต้องออกกำลังกายเยอะๆ
จ้ะ
กินอาหารข้าวกล้องออกกำลังกายนะแล้วกินของเปรี้ยวๆของฝาดฝาด
จ้ะ จ้ะ
กินของฝาดฝาดเปรี้ยวๆขมๆนะให้มากขึ้นหน่อย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
กินนมเปรี้ยวโยเกิร์ตอะไรเนี่ยดีนะ
จ้ะ
เราจะได้ดีขึ้นแล้ววันหนึ่งเนี่ย จะต้องเดินเดินเดินให้ได้แดดสักสิบห้านาทีนะได้แดดหรือเปล่าเนี่ย
ได้ค่ะได้เดินเดินได้เพราะหน้าบ้านนั้นมันเป็นจ้างเดินอยู่แล้ว
เออเดินเดินให้ได้รับแดดตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยอย่างน้อยสิบถึงสิบห้านาทีทุกวันนะ จะได้วิตามินดีเต็มที่เพราะเราขาดวิตามินดีเนี่ยมันก็มีอาการพวกนี้ได้หมดเลยนะ
ค่ะ
กระดูกก็จะพรุนด้วยถ้าเรา
อืม
อ๋อจ้ะ
ถูกแดดบ่อยๆเนี่ย จะดีมากนะโรคโควิดเนี่ยนะ
จ้ะ จ้ะ
อืมนะนะป้านะได้คุณหมอได้วินิจฉัยโรคได้เรียบร้อยชัดเจนไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติได้นะครับคุณป้าครับสวัสดีครับ
โอเคอ่ะขอให้โชคดีนะป้านะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ป้า